อยู่ที่ตัวทำ
มาดามมาดามแล้ว
ดำอยู่ที่ทำตัวตากแดด อันนี้เขาตากแดดเขายังไม่ดำแล้วเพราะมันพอกทั้งหัว
อะไรล่ะ
โอ้ยไลฟ์สดสิคะออกเตรียมบ้านแล้วเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องขา
โอเค
เกษตรกรเต็มขั้นตอนนี้
นะ ไปเข้าบ้านแล้วพี่ทูเมียนบ้านเรียบร้อยอย่าลืมครอบพี่ทูเหลืองานอะไรลูก
ไป จะถูบ้านกับเก็บที่นอน
ไล่ปิดลงมานะคะ ได้อีแต่ น้องชาย ขอบคุณครับ โนนขอบคุณครับ <laughs> ทำงาน นะ
บ๊ายบาย
โอ้ยเห็นแล้วก็จะหงอยเหงานะพี่น้องขา เก็บแล้วออกแล้ว
ไม่เป็นไรจะพี่ล้าง
ว่าบ้านเงาทิ้งจะดาไว้
โอ้นี่คนเก็บบ้านวันนี้เกลี้ยงนะมาดูการเก็บบ้านของหลานสาวนะวันนี้กุญแจหนูกุญแจไว้ให้ย่าเดี๋ยวยายถามหา เมียนหมดนะคะโล่ง อันนี้กุญแจให้ย่าให้ยาย นี่ ยายจะได้ไม่บ่นนะ เก็บเรียบร้อยบ้านปิดแล้วไม่ให้ใครเข้าพี่ปานี้ <laughs> สะอาดโล่งนะคะ
คุณไม่เอาตุ๊กตาเหรอ
ค่ะค่ะค่ะ
เอ้ยรักษาดีๆเด้อหลวงพ่อคูณนะ ตั้งแต่ตาเกิดเป็นผู้ใหญ่เด้อน่ะ
จ้าเดี๋ยวเอาข้างหน้าก่อน ให้พี่ทูซะลูกให้พี่ทูซะ หนูให้พี่ทู หนู ฝรั่งน้อยให้พี่ทูซะลูกพี่ทูจะเอาไว้โดรมอ่ะ อ่ะไป in auto โลโก้สุด in auto ยะ ฝรั่งน้อย
มาถ่ายรูป
โอ้ยสนั่นหวั่นไหวพี่น้องคะ
กระเป๋าใบนี้ใส่ตอน
เตรียมตัวแล้ว
กระเป๋านี้หายเมื่อไหร่เป็นของป้าทันที
เดี๋ยวนะกระเป๋าใบนี้จะไปนอกนั่นน่ะเปลี่ยนจาก
เอายายพาลูกก็เข้าไป
โอ้
ยายมา
โอ้ยโยยโยยโยยพี่น้องคะ ค่อยละคางย้อยแล้ว
มาถอดหมวกถอดโตน่ะมา
เอ อ แมนบ่เดี๋ยวหายายอุ้ยเบิ่งวะ
ยายแม่
ยาย
เอาไปยายไปถ่ายรูปไปจะจับ
มา ยายกำลังมาแป๊บ
โอ้ยอย่ายันเข้าอีก
โอ้
โอ้ยยันกันเข้า
ยพี่น้องคะ
ทุกคนเลย
เออ
เข้าหมดไหมเนี่ย ล้นไหมเนี่ยยายมาตกค่อยดิอ้าวมาให้มันเบิกเราตระกูล
ยายเป็นคนเท่านั่งลงเจ้าอ่ะ
นั่งลง โอเค ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
ออกบ้านเจ้าของเอ้ยฝากแม่ได้เด้อ
ไม่ต้องห่วง
ให้เอาเด้
ครัวไว้ท่าที่ถนนใส
ก่อนนะก่อน
ครัวไว้ท่านกมือได้บ่ปิดแฟมิลี่ไฟก็สิเอิ้นหาเอาดอกมายายมาแมว
เขาบอกว่า
เอ้ย
เขายืนบ่ไหว
ตลอดอยู่แล้วล่ะ ยายมาเยอะ
เออเขาจำจิ้วได้อยู่หรอก
เอานั่งยัด
เอ้ยยืดอยู่ดัน
รหัสอะไรเธอ จะรอนะค่ะ
ญาติของลูกเกษตรกร
นั่งบ่ได้ยานั่งบ่ได้ยานั่งง่าย
หนูยืนสิหนูยืนสิหนูยืนสิ
เอ
วิดีโอหรืออะไรนะไลฟ์สด
้ย
ได้ปะน่ะได้ปะน่ะ
นั่งตรงไหน
เอาเราฟ้องมาเที่ยวไปนี่เอาดูคนให้
เอานั่งเลยนั่งลง
มาตักเลยมาตักแม่เลย
ช่วยเพียงเอวให้ติดหากล้องก่อน
อันนี้อันกลับบ้านเขาล็อกครับอุ้ยโทษทำไม
เอาแล้วยัง
บายบาย
ซิกบิวซิกบิว
วะ ลาดเคยเหรอเราจองไว้เป็นลาดเคยเด้อน่ะ
เอามาละ ว่าทำไมเขายกมือไม่ใหม่เขาวะยังทำไมเขายกมือไม่ใหม่อะ
มาให้เหรอ
ติดมือเธอเลย
ยายทวดจะไม่สระหัว3 วัน
เพราะว่าจะหมด
ตัวหลาน
โอ้โห
ทำให้ อ่ะลุกขึ้น
ไปยักอายเดี๋ยวลูกหอมแก้มยักอายไม่ใหญ่อะ ลูกหอมแก้มยักอายเว้ย
โอเค
ไว้แล้วไปมายุ่งกันอีห่า
นะเดี๋ยวเขาจะกลับมาเดี๋ยวมา
เอา
กลับมา
เรื่อยๆแหละเขาก็มาถึงนี้หรอ
เอายายยืน นกยืน นก กอดหลานเคยก็ว่าหลานเคยก็
โอ้หลานเคย
จองไว้เป็นละ
อยู่ครับทูมามีแม่ลูก
หลานเคยก็
เอาอีกเอาอีก
ช่วยจะตาย
แพตตี้ยาดามานี่แล้ว
น้ำเด้อ
โอ้ยจะตายจะตาย
หัว
อ่ะยืนอ่ะหันหน้าได้แล้วน่ะ ไปแล้ว
โอ้ย
ไปแล้ว
มาแม่ทำให้มองกล้อง
ได้ของขวัญแล้วของไอ้พ่อมา
โอเคยัง
โอเคแล้วโอเค
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
เอาก็ส่งค่าน้ำมันรถได้สินะ
เจ้า
เอา รถได้ไหม
เจ้าเห็นอย่างแม่ค่อยนี่
แม่ค่อย แม่ค่อย
บายค่ะ
บายค่ะ
โชคดีค่ะ โอ้ยเหงื่อแตกพี่น้องค่ะ
มาไปบ้านไงลูกพี่ยายจ๋าไปบ้าน
อย่าใช้คำว่าเบื่อ
ใส่ส้นสูงดิ
เอาบ่เหลีย อันน่าสงสารเดี๋ยวค่อยเหลืออีแตกขึ้นเครื่องเนี่ย
ไม่มีรองเท้า
อ้าว เอาไปขึ้นรถมีผ้าใบแค่ส่งขึ้นรถเฉยๆนะ
ผ้าใบ
เออ
เออพอใจ
บ้านก็เป็นงานคือ
นี่เยาสปอตดาเอารองเท้าให้ใส่เอ้ย
ลิปสติกเต็มหัวเลย ยายร้องไห้
ร้องทำไม
ร้องใครว่าร้อง
ร้องทำไม อยู่กันทะเลาะกันไปอยู่เบิกนอกกันทะเลาะกันคือเก่า
อยู่กับขี้เหล้าอีสวงดีกว่า
นี่แหละอีสวงไอ้ตัวดีเนี่ย นี่เลยไอ้ตัวต้นเหตุอ่ะ นี่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปแล้ว
อยู่ทำไทยแลนด์ไป
นี่แหละ ไปแล้วไปแล้วได้ยายเอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีจ้าลูก
บ๊ายบาย
ปีหน้ามาใหม่ปีหน้า
ไปก่อนหลานเนี่ย
สวัสดีครับยังสวัสดีครับเด้อหลานสาวคนสวยของยายแข็งแรงแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง
หอมเบิดและน้ำหอมมาแพ้ไปเบิดแล้ว
เราเด็กเราเด็กกินต้อง
ไปแล้ว
น้ำมันเนี่ย มาน้ำหอมมันก็จืด
ลืมไป
ตัวอยู่มาให้
ดีใจก็ให้เสียใจก็ให้
ไปละเดี๋ยวมื้ออื่นโทรหาโอ้ยเดี๋ยวนั่งเครื่องไปกันนั่งรถก็โทรหา
ให้อย่างท่านจิกตังไว้หน่อยดิ
นอน เออสงสัยอ่ะบ่เอาก่อสายบ่เอาบ่เอาไว้ให้ผู้ใดใช้ว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยให้เฮ็ดหยังเนี่ยให้เฮ็ดหยังกินฮอดโอ้ยตายแล้วก็สาบน้ำเหียแตกเหียแตน
ขึ้นรถก่อน
สาธุจ้าจ้าจ้าโอเค
ปลอดภัยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ปีได้มาใหม่
โอเค เนี่ยมาใหม่แป๊บเดียวปีนึงไว้
แป๊บ
อันนี้อีกอะดีแล้วดีแล้วอย่าไอ้บอกให้ไปเองเมื่อยพอนั่งรถเราต้องเฮ็ดงานเอารถเฮาเพิ่นสบายใจคุ้นเคยกับโชเฟอร์เออคือไว้ใจเพิ่นเนาะโอเคนะคะเพราะว่าโตยังมีงานเพราะว่ากันเข้าใจ แล้วก็หั่นหลายเออแม่เบิ่งดีๆโอ้ย
เบิ่งลูกหญิงกับลูกชายมันบ่คือกันมันก็เบิ่งใจ
นี่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่จะให้มันเหมือนลูกผู้หญิงมันก็
โอ้ยผู้หญิงก็อยู่ให้คือเก่า
โอเคขึ้นรถค่ะได้เวลาขึ้นรถแล้ว
โดนมาให้แม่
ให้คือเก่าไปโอเคค่ะ
แม่ขึ้นรถกลับมาส่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อะไร มันไม่ได้ไปโรงเรียน มันว่ารถคันนี้ไปโรงเรียนเนี่ย
จำคำไม่เพื่อเจ้าของไม่ได้เพื่อใคร
ไม่บอก
นับจากวันนี้วันใหม่ที่ผ่านมาสั่งแม่มันจำคำไว้นะฮะ
ตั้งใจเรียนเด้อ
เออไปแล้วไปแล้ว
ใจไปเรียนเด้อแม่ไปนี่เนี่ยมันจะไปเลยเนี่ย
โอเคปิดรถไป
ไปเลย
See you See you. โอเค
โอเค